โอ้พอทอแล้วมันโล่งทุกคนดูฮะ มันมองเห็นแต่มันมองเห็นแต่ต้นข้าวสวยงามนะครับ มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอยากกับกาย อายมันแอบขึ้นอยู่กลางต้นข้าวเป๊ะตรงกลางแนวเลยนะครับ เลยต้องถอนระมัดระวังนะครับทีละต้นนะฮะ โอ้โหตีเนียนสุดๆ อย่าตีเนียนสิจ๊ะ นี่เห็นไหม มันตีเนียน มันน่านัก ฟ้ายามจะมีฝนพรำคงเจ็บช้ำจึงได้พรำฝนมา นึกนึกก็แปลกใจ ไม่รู้จะบอกใคร ก็ร้องไห้ออกมา เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ ออกมาเป็นสายฝน อยากรู้นักฟ้า ที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้ เพราะใคร หรือฟ้าสงสาร คนอย่างฉัน ถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวง เขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง พี่เสือจะติดเหลืองไหมเนี่ย ร้องเหมือนต้นฉบับเลยนะฮะ โอ้เสียงดีนะเราเนี่ย กลัวจะติดเหลืองจังเลยร้องดีเกินต้องร้องให้ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนเนาะ ฝนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้า คำราม ดูน่ากลัว ฟ้า จะฟ้าหลังมารถตัว รถหัวใจฉันชนชา
สวัสดีครับลุงพลครับ
ฉันคงผิดหวัง มีคราบกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มนาข้าวด้วยครับ
ไรวาสนา
อารมณ์ดีแต่เช้าเลย
ร้องเพี้ยนเพี้ยนเพราะกลัวติดเหลือง เมื่อกี้ร้องดีไปเสียวเสียว
เขาบอกให้ร้องแปดแปดนาทีหรือแปดคำหรือเปล่า
แปดคำ
เออแปดคำ
เมื่อกี้ร้องแบบเพี้ยนเพี้ยนนะฮะจะได้ไม่ติดเหลืองนะฮะเลี่ยงเหลืองนะฮะ เพราะเราเป็นคนเสียงดีนะครับ เราก็เลยร้องให้หลบ หลบลิขสิทธิ์
ต้องยกความดีความชอบให้พี่เสือนะครับนี่ ดู ถอนหญ้านะฮะ
ก็พี่เสือไม่ถนัดงาน งานใหญ่งานหนักงานออกแรงเนาะ นะไม่ถนัดงานงานเหมือนที่เพื่อนๆหลายท่านเขาถนัดกันแล้วก็เอาที่ เราไหวนะครับเราที่ทำได้เราก็ทำไปนะทุกคนนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ อือหือ พลังเท้าของพี่เสือนะฮะเหยียบดินที่มันเป็นเนินไม่เสมอกันให้
เรียกว่า
นี่
โอ้โห
น้ำมันจะได้เข้าถึงนะครับ
แสดงว่าลงแต่เช้าเลยนะพี่เสือเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
ลงดูหญ้าอยู่นาข้าวนะครับมาคืนนี้ก็ เราร่วมกันใส่ปุ๋ยด้วยกันเนาะ
อือหือ
มา ก็ได้พี่เสือนี่แหละลงลุย อดิศรกับพี่พี่ก็ทำงานรับจ้างนะครับพี่เสือก็ เอาแรงลงไปเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่ เช้า
เดี๋ยวนะ เอฟ ซี โอ้ย ขอบคุณทุกท่านครับผมโอ้โหทุกคนดูหญ้านะครับ หญ้าที่อยู่ริมคันนานั้นมันโอนเอ็นนะฮะลงไปที่ นาข้าวนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ มันจะขยันไปถึงไหน เอฟ ซี อย่าลืมกระโดดไป อี พี สองนะครับ ท่านที่ดู อี พี หนึ่ง